วิธีการสู้นะ ด่านนี้ผมใช้เถาวัลย์ลัดไปก่อน แล้วก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยซาบิเลียอะไรสักอย่าง ในการทำให้ชาลง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะทุบเถาวัลย์เราแตกง่ายมาก ไม่ใช่ทุบเถาวัลย์ ทุบต้นไม้ไฟเราพังให้มา ซึ่งต้นไม้ไฟเนี่ยเป็นตัวทำคะแนนเราเลย จะไปใช้สตาเวียเนี่ย อย่าหวงสตาเวียเลยนะ อย่าหวงพืช ในเอรีนา เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณมีสิทธิ์แพ้สูง หากคุณเห็นเจ้าตัวนี้แล้วให้กดใช้ไปเลย อันติ เพราะคุณยังไงก็ได้อันติคืนมาหนึ่งอันแน่นอน พร้อมกับการกำจัดศัตรูไปเรียบร้อยก่อน ช่วงนี้ปลูกเห็ดเยอะๆก่อนนะ หากคุณเจอบอส เร็วแบบนี้ให้คุณรอเวลา สักครู่หนึ่ง หากบอสเริ่มใกล้เข้ามาให้คุณสู้ไปเลย แบบนี้นะฮะ อย่าให้ ทรีพิเตอร์หรือ พิเตอร์สามของคุณตายเยอะนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่กับคุณเลยนะ เพราะมีโอกาสที่ทำให้คุณตายได้สูงง่ายมาก และง่ายด้วย หากคุณเริ่มมีอาการที่ เกมเนี่ยจะเริ่มสู้ไม่ไหวใช่ไหมให้คุณใช้ skill นี้ไปเลย กดปุ๊บหนีมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ซึ่งค่อนข้างโกง คุณสามารถเคลียร์ศัตรูได้ภายในเวลา แป๊บเดียว คุณเริ่มสู้ไม่ได้แบบนี้ ตัวด้านบนเริ่มโดนโจมตีแล้วอะ ให้คุณเพิ่มเข้าไป ตอนนี้คุณจะได้คะแนนเท่านี้ใช่ไหมหากคุณได้เจ็ดแสนเนี่ย คะแนนคุณจะอยู่ที่ประมาณหนึ่ง ไม่ได้เยอะ ไม่ได้น้อยเกินไป ตอนนี้คุณเริ่มสู้ไม่ได้ใช่ไหมถ้ามันเป็นแบบนี้ให้ใช้ skill ไปเลยนะ ไม่ต้องห่วง skill หากคุณเริ่มสู้ไม่ได้ให้ใช้สตาเวีย ทักซากิยะมาก่อน อ่า แบบนี้คุณสามารถใช้ skill ต่อ อ่า อย่าลืมรี cooldown ตัวนี้ด้วยนะ เพราะมันคือตัวประโยชน์ให้คุณเลย มันมีโอกาสจะได้คะแนนสูงกว่านี้อยู่นะ อยู่ที่ตอนกลางเกม หากกลางเกมคุณทำคะแนนได้ดี ตอนท้ายเกมเนี่ยก็จะมีประโยชน์ด้วย แต่หากตอนกลางเกมทำไม่ค่อยดีแบบตอนเนี้ย ผมทำคะแนนตอนกลางเกมไม่ค่อยดีใช่ไหม กลางเกมมันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้แหละ อยู่ที่ฝีมือและตอนการต่อสู้กลางเกมเนี่ยคือปัญหาเลย นะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ บาย